ครับ สวัสดีครับ เราก็มาพบกับผู้การแจ้กับผมอีกครั้งหนึ่ง ขณะนี้เวลาเราแจ้งความและสะดวกที่สุดนั่นคือ 1441 จำให้แม่นๆ จำเหมือน 191 นะครับ งั้น 1441 เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า AOC เป็นศูนย์ AOC Anti Online Scam Operation Center ตั้งอยู่ที่ NT มีเจ้าที่ทั้งตำรวจและส่วนราชการต่างๆ รวมพลอยู่ในนั่นในการช่วยดูเรื่องคดีออนไลน์ 1441 ที่ NT นี้นะครับ มีตำรวจไซเบอร์และทุกส่วนรวมกัน ถ้าเกิดเหตุคดีออนไลน์ ท่านไม่จะเพิ่งคิดอะไร โทร 1441 ในการระงับบัญชี ในการแจ้งความออนไลน์ สะดวกโรงพักไหนบอกทาง 1441 สำคัญการระงับบัญชี เขาจะต่อและโทรศัพท์คุยกับธนาคารของท่าน ที่ท่านโดนมิจฉาชีพนะครับ ในการหลอกให้ลงทุน หรือโดนให้โอนไปเนี่ย ห้าหกบัญชี ห้าหกแบงก์ก็ตามเถอะ ตรงนี้เร็วที่สุด ไม่มี Facebook ใน 1441 ไม่มี LINE Official ไม่มี LINE นะครับ และก็ไม่มีส่วนเบอร์โทรศัพท์อื่นๆ นอกจาก 1441 นั้นท่านจำทั้งประเทศเมื่อเกิดขึ้นนะครับ เรามี 100 กว่าชีวิตคอยดูแลท่านอยู่ 24 ชั่วโมงนะครับ ศูนย์นี้นะครับตั้งขึ้นมารับแจ้งความ 1441 AOC